ใันนี้มันลดบังคับราคาถูกดีวะรู้สึกว่าอันนี้มันจะราคา20บาทได้ทุกคนโอ้โหนี่มันน่าสนใจนะน่าสนใจนะเออแต่ต้องจัดสักคันแล้วเออเดี๋ยวขอโทรปแป๊บหนึง่งฮัลโหลฮัลโหลป้าปีชาใช่ไหมเออเอามาเอาอันนี้นะ่ะพันละ20บาทเนี่ยเอามาคัานนึงนะ่ะโอเคโอเคไม่ต้องใส่ถุงไม่ต้องใส่ถุงนะเกินปุ๋ยมุยเฮ้ยปุยปุ๋ยปุย,ปย,ปย รู้สึกยังไงครับมาแล้วมาแกะกันเลยนะทุกคนป่ะ let's go โอ้หว้าวทุกคนดูดิเฮ้ยหูมันเป็นแบบนี้เยอ่ะมันเป็นลูกกระตาเหมือนไ t n i n g แมคควีนเลยทุกคนดูดิโอ้ข้างหลังจะใส่แบบ2องเอนะครับสก้อนนะครับโอ้โหที่อ uh, ่ะนี <S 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 ่ยเป็นรถบังคับที่ถูกที่สุดในโลกเลยนะครับผมเอ้ยรู้สึกว่ามันจะไปหน้าทอยหลังได้อย่างเดียวนะอะไรอืม โอเคทุกคนผมใส่แบบใส่ฐานเรียบร้อยแล้วทุกคนมาดูว่าที่ว่ามันจะวิ่งได้หรือเปล่าทุกคนไป let's go เฮ้ยเฮ้ยเกิดปุยมุ้ยเฮ้ยคนแรงเย้เกินปุยมุ้ยแรงตันรุ่บังคับแถวบ้านนี่นีเส้นนัที่เขาเรียกว่ารถนบังคับที่เท้จริงนี่แหละบังคับพร้อมสายจุดขาดครึ่งเลย โอ้โหมันต่อตรงเลยนี่หว่าท,ทุกคนดูดิไม่ได้ต่ออะไรเลยเฮ้ยคุณพี่จะใส่โมเตอร์ปีศาจจะเป็นยังไงเฮ้ยกุ<ม>เท่ยี่สิบบาทกำไรอยู่ไหนโมเตอร์ปลาไปห้าบาทแล้วปุ๋ยหมุยคิดอะไรออกแล้ว เดี๋ยวขอไปตัวไปทำก่อนแล้วกันฟะ Let's go! <S I don't listen to the haters man I treat them like the enemy I had a couple traders men But now they know the penalty คิดกับผมแล้วผมก็ถึงที่ที่เล่นแล้วนะมาเรามาลองขับกันไปหน้ามันถอยหลังนะเกินปุยมุยมุยอะไรเนี่ยนะเฮ้ยโอ้ยมันถูกขาดเฮ้ยเฮ้ยเราจะไปเฉยไหมเนี่ยเฉยอะไรเอาแล้วก็เป็นไคร ขังไว้เรียงหรือเปล่าทำานมเขาขังไว้อ่ะมาทโควิดหรือมาที่โควิดิ่าอออออ้้้้้โโคคนนนเเลยยยยรตตมะับ ครับผังครับผังครับจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดซับสไครป์ด้วยนะครับผมนะครับผมก็ใครอยากให้ทําอะไรก็คอมเมนต์มานะครับผมนะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ต้องรอต่อไปนะครับนะครับผมก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะโอ้แท้นี้ก็ทำให้จันทร์สดใสมีคนมองถ่ายคนนี้ให้ลองพิง เอ้ยนี่น่าว่าเดี๋ยวมออุ้ยอันนี้ความจริงอันนี้ความจริง เมน้นข้าทางครับเมน้นข้าวแกเอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยวายจะตกลุมนี่ยเออถ่ายทำสักคลัดี นี่หิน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 หิอ่าโอ้เนี่ยอนนี้รูดของกินอุ้ยฮุ้ยตีดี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 ตีดดูไปกดูพังพังนะมันน่าจะเป็นเพราะว่าอีนโอุ้นรุดนัรูดนรูเฉยนตรงนี้เลย ผมกูคิดเห็นอะไรดำๆมาดูดูก็มันไม่มีกร้อนหินหรืก้หินเหรอเออเนี่ยมันชนนะเนี่ยเอออย่าเว๋ยครับผมอย่าเว๋ยไล่กันร้อนล้อนากะกะดีก็ล้มลอนเนี่ยน้ำรถตัวสัมสัมเนยสัมยิ้งหน่อยๆน่อยั่นคือมันขับต่อได้ไหมไม่ได้ดิไหนลองขับสิโอ้โหน ก็คือว่าเาเเตอดี๋ยวขับรถเล่นไหมล่ะในลงมือลงมือข้อมือมีความอุ่นครับไม่อุ่นไม่ไม่ได้มีอะไรเลยมันไม่ได้ร้อนนะแข็งไหมล่ะ EP หน้าแข็งไหมเอารถตาชานกับรถจ่ามาแข่งกันไหมอดิเอออดิอ่า EP หน้านะผมถ้าใครอยากให้มาก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์กดแชร์ด้วยเออไปทีนี้ไม่มีอะไรมากครับมีแค่นี้นาซิยูกินนิดาึมันพัง เดี๋ยวเราจะไปดูหมาที่ว่าโดนขังกันนะครับผมปะเขาจะว่าเราบุกส่วนเกินพีขงงนเขาไหมไม่มันไม่ไน่าจนะใช่มันเป็นอันนี้นะมันเป็นโรงปุ๋ยนะมันเป็นที่าสาธารณะปุนย, <S 1> <S 1> ยม็ยคือหมาหน่อยนะในกล่องมองไม่เห็นเนะนี่ยแล้วมงุงของเพื่ออะไรอ่ะก็ <S <S คือมาขับรถมาขับได้ฟังเพลงสุดครับทุกคน ก็คือมันออกได้นะทุกคนคือว่าตอนแรกผมนะเห็นมันอยู่ในกรงเลยนะไหนเ้ยแก๊งเยแก๊งเวไม่กอทำชก s t บอกแม่งเลยบอกแม่งเลยบอกบอกนะทุกคนบอกนะบอกนะโอ้ไม่ c ักกินเอาโอ้โอ้อดอกดอก โอเคโอเคนะครับผมตอนนี้ซื้ออะไรครับอะไรครับเฮ้ยมันนี่ก่อนเฮ้ยมันนี่ก่อนนี่มันนี่มันนี่มันนี่เฮ้ยมันนี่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 ให้ติดนี่ให้ตังค์นี่ให้ตังค์ให้แล้วเฮ้ยหลุดไหลหลุดไหลมีอยู่คนครับมีอยู่คนครับเอาไหมอันนี้มาเอาเนี่ยเอาไหมเอาไหมเอาไหมไอสติ๊กเกอร์อันนะเอาไหมมาเดินเอาเดินมาเอาครับเดินมาเอาครับ อขอบคุณย eh ังขอคุณย uh, ังเอาไปให้ใครละเดี๋ยวแบ่ง huh. กันกันเลยเอาเอาไปยิงเอาไปยิงเอ็ไปแจกแจกรวยรวยรวยทำบุญทำทาน